โอ้ทุกคนกล่องอะไรอ่ะ
กล่องอะไรอ่ะ
ว้าว เฮ้ย เปิดกันมา
ต้องหลับตาด้วยเหรอ โอ้โห
โอ้ยทุกคนตายแล้ว ยางลบอัตโนมัติ แก เลิศเกิน
เลิศมากไหนลองทำให้ดูสิ รีวิวให้ดูซิมันใช้ยังไง
นี่นะคะมียางลบอัตโนมัติด้วยนะคะทุกคน
อืมอันนั้นคือไส้ดินสอสแปร์
เอ้ยอะไรไส้ดินสอไส้ยางลบ
เออไส้ยางลบเอาไว้เป็น
นี่นะคะทุกคนไส้ดิน
<laughs> ไส้ยางลบสแปร์
อันนี้คือไส้ยางลบสแปร์นะคะมีทั้งหมด 10 อันนะคะนี่ค่ะ1
สแปร์
2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะทุกคนมี 10 อันนะอ่ะ
สแปร์ก็คือสำรองไส้ยางลบสำรอง
เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะ ว่า
มันลบ
ลบสะอาดแค่ไหน อันนี้เขาเติมไส้มาให้แล้วนะทุกคน ไม่ได้จะต้องเติมไส้เองนะ เอาไว้ใต้โต๊ะก่อน นี่คือเขาเติมไส้มาให้แล้ว แล้วก็มีฝาให้นะคะเนี่ยฝานะคะทุกคน
<coughs> ต้องจิบน้ำสักหน่อยไหมคะ อ่า จิบน้ำเรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะกระดาษขีดเส้นไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันว่ายางลบตัวนี้นะคะ สะอาดแค่ไหนทุกคน มา เพียงแค่กดปุ่มนี้นะคะปุ่มนี้นะปุ่มนี้กดครั้งเดียว แล้วมันก็จะหมุนอย่างนี้ แล้วลบเลย เริ่มจากลบอันนี้ก่อนนะคะทุกคน
เราแค่เอาไป จิใกล้ๆมันใช่ไหมเอาไปโดน ใกล้ๆมันแล้วก็ ลากไป
ใช่ ถ้าเราอยากลบตรงไหนก็ลาก
อืมเราไม่ต้องใช้แรงกดเยอะ
เนี่ยถ้ากด
<laughs> นั่นคือใช้ยางลบแบบแมนนวล
ใช้อย่างนี้ดีกว่า
อืม เราแค่เอามือตวาดเขาเรียกอะไรนะเอาจี้ไปเบาๆใช่ไหมมันก็หมุนเอง เอาจี้แล้วก็ลากตามเส้น ที่ต้องการลบ ใช้ดีไหม
ดี
ไหนลบอันที่สองสิ
นี่ทุกคนดูอันนี้ดิ
โอเคสะอาดมากลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวนี่นะคะทุกคนเวลากดนะคะ
โอเค
เราเวลาปิดนะคะเราต้องทำ
อื
กดปุ่มนี้ครั้งเดียวเหมือนกัน
มลายลาย ลายน่ารักมาก
ปิดแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปซื้อมาใช้กันนะคะ ปั๊บ